หลังจากศึกใหญ่ที่เมืองแห่ฝือ ลิปโป้ถูกจับตัวและประหารไปแล้ว โจโฉก็ได้ครองดินแดนแถบเมืองลกเอียงและฮูโตเป็นฐานอำนาจ แต่ในเวลานั้นบ้านเมืองยังไม่ราบรื่น กำลังพลของโจโฉไม่มากนัก และยังต้องดูแลฮ่องเต้ที่อยู่ในความคุ้มครองของตน ทางเหนือ อ้วนเสี้ยวครองแผ่นดินกว้างใหญ่ มีเมืองหลายสิบเมืองในอานัต มีกำลังพลนับแสน ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ และมีชื่อเสียงว่าเป็นผู้นำของขุนศึกทั้งหลาย หลังจากกำจัดกองซุนจ้านได้แล้ว อ้วนเสี้ยวก็หันสายตาลงมาทางใต้ จ้องจะกลืนดินแดนของโจโฉ ข่าวความเคลื่อนไหวของอ้วนเสี้ยวล่วงถึงเมืองหูโต บรรดาขุนนางและแม่ทัพหลายคนต่างวิตก บ้างเสนอให้หลีกเลี่ยงศึก เพราะเห็นว่ากำลังของเราเทียบไม่ได้กับฝ่ายนั้น โจโฉเองก็ครุ่นคิดหนัก เพราะรู้ดีว่าอ้วนเสี้ยวเป็นเพื่อนเก่า แต่หากปล่อยให้ขยายอำนาจต่อไป บ้านเมืองจะอยู่ไม่เป็นสุข เย็นวันหนึ่ง โจโฉจึงเรียกกุยแก ขุนนางคู่คิดที่สนิทที่สุดมาปรึกษาที่ค่าย กุยแกเดินเข้ามาด้วยท่าทีสงบ เห็นสีหน้าโจโฉหม่นหมองจึงถามว่า ท่านกังวลเรื่องอ้วนเสี้ยวหรือไม่ โจโฉถอนหายใจแล้วตอบว่า ใช่ กำลังของเรามีน้อย อ้วนเสี้ยวมีกำลังมาก มีกองทัพนับแสน เสบียงล้นคลัง ข้ากลัวว่าหากรบกันเราอาจพ่าย กุยแกยิ้มบางๆ แล้วกล่าวช้าๆ ชัดถ้อยชัดคำ
อ้วนเสี้ยวเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง มากพิธีรีตอง ส่วนท่านไม่ถือเนื้อถือตัว ถือยังคนสามัญ อ้วนเสี้ยวชอบขัดคอคนและโอหัง ส่วนท่านเป็นคนประนีประนอม รู้ใจคน อ้วนเสี้ยวเป็นคนหน้าซื่อใจคด ปากดีใจร้าย จะทำอะไรก็เห็นแก่ญาติพี่น้องของตัว ส่วนท่านภายนอกดูง่าย ภายในก็สะอาด รู้จักใช้คนดีมีความสามารถ อ้วนเสี้ยวมีอุบายมาก แต่ไม่เด็ดขาด ส่วนท่านเด็ดขาดและถูกต้อง อ้วนเสี้ยว นิยมแต่คนที่ชื่อเสียงมีหน้ามีตา ส่วนท่านนิยมคนดีไม่เห็นแก่ชื่อเสียง อ้วนเสี้ยวเลี้ยงแต่คนใกล้ชิด ใครอยู่ห่างไม่ใส่ใจ ส่วนท่านนั้นเลี้ยงคนเท่ากัน สุดแต่ความสามารถ อ้วนเสี้ยวฟังแต่คำยุยง เชื่อผิดทำผิด ส่วนท่านเป็นตัวเอง ใคร่ครวญด้วยเหตุผล อ้วนเสี้ยวแยกผิดถูกไม่เป็น เอาผิดเป็นถูก เอาถูกเป็นผิด ส่วนท่านปฏิบัติตามกฎและระเบียบ ปกครองคนอย่างดี อ้วนเสี้ยวหารู้แจ้งในพิชัยสงครามศึก ส่วนท่านนั้นรู้แจ้งเป็นยอดทางการรบ ต่อให้คนน้อยก็รบชนะได้ ข้อดีท่านสิบประการนี้จะชนะอ้วนเสี้ยวหาใช้เรื่องยากเย็น